วีรูมต่างประเทศวันนี้นะคะไปดูเรื่องของสถานการณ์พลังงานในยุโรปนะคะหลังจากที่ยุโรปเองเนี่ยลดการนำเข้าก๊าซจากรัสเซียนอกเหนือไปจากนั้นก็คือมติของ OPEC Plus นะคะที่จะลดกำลังการผลิตเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะ รับมือกันอย่างไรได้บ้างสำหรับสถานการณ์ที่กำลังจะเข้าสู่หน้าหนาวของยุโรปเราไปติดตามจากคุณชวัลกันค่ะ
ครับทั้งสองท่านและคุณผู้ชมครับตอนนี้ต้องถือนะครับว่าหน้าหนาวของยุโรปนั้นกำลังจะเดินทางมาถึงอย่างเป็นทางการแล้วทุกสายตาของโลกใบนี้ตอนนี้จับจ้องไปที่เรื่องของพลังงานนะครับแล้วก็มีการตั้งคำถามกันว่าหลังจากนี้ยุโรปนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับโดยต้องถือนะครับว่าจุดเปลี่ยนสำคัญอาจจะอยู่ที่การที่ OPEC Plus นั้นตัดสินใจนะครับว่าจะไม่เพิ่มการผลิตพลังงานนะครับติดตามได้พร้อมกันครับ
สนับสนุนโดย สะท้อนความสำเร็จในแบบคุณ Fortuner Leader Generation.
หน้าหนาวกำลังคืบคลานเข้ามาสู่ยุโรปแล้วนะครับและสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเงาตามตัวก็คือความไม่สบายใจนะครับรวมไปถึงความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของความขาดแคลนในด้านพลังงานนะครับซึ่งนี่เองก็ถือว่าเป็นผลพวงจากการเผชิญหน้ากันระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับก็เพราะว่าจากข้อมูลก็จะเห็นนะครับว่ารัสเซียนั้นเป็นชาติที่ส่งออกพลังงานให้กับยุโรปนะครับเรามีข้อมูลล่าสุดนะครับที่เปิดเผยว่าตอนนี้ก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียนั้นส่งไปที่ยุโรปลดน้อยลงจากปกตินะครับประมาณ75%เรื่องนี้ถือว่าสำคัญอย่างมากนะครับเพราะว่าถือว่ายุโรปนั้นเริ่มแล้วนะครับที่เจอกับการขาดแคลนพลังงานถือว่าเป็นปัญหาใหญ่นะครับซึ่งทางด้านของสำนักข่าวอัลจาซีราก็รายงานว่ายุโรปนั้นอาศัยก๊าซธรรมชาติจากรัสเซีย ใช้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบคมนาคมอุตสาหกรรมเกษตรหรือว่าการใช้ในครัวเรือน ยิ่งในช่วงหน้าหนาวที่อากาศเนี่ยหนาวเย็นมากๆนะครับความต้องการในการใช้พลังงานก็ย่อมมีมากขึ้นเป็นเงาตามตัวเมื่อราคาของพลังงานปรับตัวสูงขึ้นสิ่งที่ตามมาก็คือราคาสินค้าที่สูงขึ้นนะครับส่งผลก่อให้เกิดภาวะเงินเฟ้อแก่ยุโรปซึ่งก็อาจจะพูดได้ง่ายๆนะครับว่าเงินเนี่ยก็หายากขึ้นใช่ไหมครับสินค้าเนี่ยก็แพงขึ้นประชาชนอาจต้องหาเงินมาเพื่อจ่ายค่าไฟแล้วก็หามาได้ยากมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับครอบครัวที่มีผู้สูงอายุมีคนแก่นะครับหรือว่ามีผู้ป่วยที่ต้องการการใช้พลังงานต้องการความอบอุ่นจากอากาศที่หนาวเย็นนะครับ ทางด้านของนายอดัมแพนครัตนะครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันธุรกิจเปิดเผยว่าเรื่องที่ถือว่าน่ากลัวมากที่สุดนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าหน้าหนาวเนี่ยมันหนาวจัดมากกว่าทุกปีถ้าเกิดว่าอากาศหนาวโคจรมาเจอกับภาวะการขาดแคลนพลังงานแล้วก็ยุโรปนั้นอาจต้องเจอกับปัญหาเศรษฐกิจทรุดตัวแบบที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับหมายความว่าภาคอุตสาหกรรมนั้นจะไม่สามารถผลิตอะไรได้เพราะว่าต้นทุนเนี่ยสูงมากจนเกินไป รัฐเองก็มีความจำเป็นว่าต้องจ่ายพลังงานสำรองให้กับประชาชนเพื่อใช้เปิดเครื่องทำความร้อนภายในบ้านหลีกเลี่ยงความสูญเสียครั้งใหญ่และแม้ว่ายุโรปนั้นจะอดทนนะครับกัดฟันทนเดินหน้าต่อไปเลยสามารถผ่านหน้าหนาวนี้ไปได้แต่ปัญหาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้นะครับเพราะว่าอาจต้องเจอกับปัญหาเศรษฐกิจชะลอตัวการว่างงานหมายความได้หรือไม่นะครับว่าแม้ว่าจะผ่านหน้าหนาวนี้ไปได้แต่ปัญหามันอาจจะไม่ได้จบแค่นี้นะครับ ในตอนนี้เราจะเห็นนะครับว่าชาติต่างๆในยุโรปนั้นก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาก่อนที่หน้าหนาวเนี่ยจะมาเยือนอย่างเป็นทางการนะครับพาไปดูกันที่ฝรั่งเศสครับเอมมานูเอล มาครงนะครับผู้นำเนี่ยก็ย้ำนะครับว่าต้องมีการลดการใช้พลังงานภายในประเทศลง40%และตอนนี้ก็เริ่มต้นกันนะครับกับการที่ให้ทางภาคอุตสาหกรรมครัวเรือนนะครับรวมไปถึงเทศบาลนั้นลดการใช้พลังงานลงประมาณ10%นะครับซึ่งหนึ่งในมาตรการที่ตอนนี้มีการพูดถึงกันเยอะก็คือการงดให้บริการน้ำอุ่นในอาคารสาธารณะ ทางนี้นะครับก็เพราะว่าลำพังเพียงค่าใช้จ่ายสำหรับการผลิตน้ำอุ่นดังกล่าวนี้ก็ครองสัดส่วนแล้ว10%นะครับของค่าพลังงานทั้งหมด หมายความนะครับว่าการประหยัดพลังงานให้ได้มากที่สุดนั้นจึงถือว่าเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นอย่างมากสำหรับฝรั่งเศสนะครับ จากฝรั่งเศสผมจะพามาต่อกันที่เยอรมนีนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นประเทศอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่ต้องพึ่งพาพลังงานจากรัสเซียเช่นกันนะครับเมื่อวานนี้นะครับนายกอย่างโอลาฟโชฟนะครับเจ้าของฉายานักการเมืองเครื่องจักรก็ประกาศส่งเสียงดังเลยนะครับว่าเยอรมนีนั้นต้องผ่านพ้นหน้าหนาวครั้งนี้ไปให้ได้รัฐบาลเองจะมีมาตรการที่รับมือนะครับโดยเบื้องต้นนั้นก็จะมีการประกาศจัดสรรงบประมาณฉุกเฉินเพิ่มขึ้นอีกนะครับ 65,000 ล้านยูโรเพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนรวมไปถึงภาคธุรกิจของประเทศนะครับ และนี่เองก็เป็นเพียงบางตัวอย่างนะครับที่เรานั้นได้มีการหยิบยกขึ้นมาเพื่ออภิปรายให้เห็นภาพนะครับว่ายุโรปนั้นจะรับมือกับปัญหาของการขาดแคลนพลังงานอย่างไรก่อนหน้านี้ก็ต้องเห็นนะครับว่ายุโรปเองนั้นเขาก็พยายามที่จะหาแหล่งพลังงานทดแทนแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าการที่จะหาแหล่งพลังงานทดแทนได้นั้นมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ง่ายหรือว่าอาจจะไม่สามารถทำแบบปุ๊บปั๊บได้เลยคำถามที่น่าสนใจต่อมานะครับก็คือว่าพอหน้าหนาวมาถึงยุโรปแล้วยุโรปนั้นจะรอดหรือไม่ถือว่าน่าสนใจนะครับคุณผู้ชมและทั้งสองท่านครับ
ขอบคุณค่ะคุณชวัน
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ TNN News ข่าวเย็นนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 คุณจะไม่พลาดทุกรายการสด รวมไปถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ